สวัสดีครับ ในสมัยรัชกาลที่ 1 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเทวสถานและเสาชิงช้าขึ้น ตามประเพณีพระนครโบราณครับ เทวสถานหรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าโบสถ์พราหมณ์นั้น เป็นศาสนสถานสำคัญ อันเป็นศูนย์กลางของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในประเทศไทย ภายในมีอาคารสำคัญประกอบด้วย สถานพระอิศวร สถานพระพิฆเนศวร สถานพระนารายณ์ และหอเวทวิทยาคม ซึ่งเก็บรักษาคัมภีร์และเอกสารประวัติศาสตร์ทางศาสนาพราหมณ์ ปัจจุบันได้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จสมบูรณ์ทุกรายการ เพื่อรักษาศาสนสถาน อันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งนี้สืบต่อไปครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์